ความสำเร็จใดๆมาเลย มาเริ่มต้นนะคะกับดิไอคอนเนี่ยก็คือจากการที่นะคะว่าพี่หมอเอกเนี่ยให้โอกาส แล้วก็พยายามผลักดัน ดื้อบ้าง เชื่อฟังบ้างนะคะ แต่บอสก็ไม่เคยปล่อยมือ บอสพยายามหาช่องทางหาวิธีการทุกอย่างเพื่อที่จะให้ลูกๆเนี่ยประสบความสำเร็จ ครูขวัญก็เป็นหนึ่งตัวแทนนะคะ เป็นหนึ่งแบบผลลัพธ์ที่บอสเป็นคนที่ปั้นมา ปั้นมาให้เห็นว่าวันนี้นะคะ คือถ้าเรามีครูดีอ่ะ เขาจะไม่เลือกเลย ไม่เลือกปฏิบัตินะว่าเราอะไม่ว่าเราจะเป็นใคร พยายามแบบสอน พยายามเอาใจช่วย พยายามให้กำลังใจ ให้วิธีการทุกอย่างที่มันเป็นประโยชน์ แล้วก็ทำให้ตัวครูขวัญเองเนี่ยสามารถแบบกำไรล้านหนึ่งต่อเดือนในชีวิตเนี่ยไม่เคยคิดว่ามันจะเป็นไปได้ ได้สูงสุดมันก็แค่25,000บอส ล้านหนึ่งในนั้นน่ะวันนั้นน่ะมันเปลี่ยนชีวิตของขวัญเลย เปลี่ยนชีวิตครอบครัว เปลี่ยนชีวิตแบบลูกของเรา เปลี่ยนให้เราเป็นคนที่แบบเข้มแข็งแล้วก็แบบอยากเป็นต้นแบบให้กับทีมให้แบบลูกๆอยากให้เขาแบบประสบความสำเร็จเหมือนเราหรือมากกว่าเรา แล้วก็อยากให้เขาเป็นในสิ่งที่เขาเป็น หรืออยากให้เขาเป็นในสิ่งที่เขาอยากได้ วันนี้คือ เราก็ไม่เคยไหว้วันครูมาก่อนที่มันตรง ก็แบบอยากบอกว่า พวกเรารักบอสอยากให้บอสแบบ อยากให้บอสถึงแบบหนึ่ง อยากให้บอสแบบความสามารถของบอสแบบมันมากกว่านี้แล้วมันแบบมันควรที่จะอยู่ตรงนั้น
อืม
สัญญาว่าจะเป็นฟันเฟืองแล้วก็จะเข้มแข็งแล้วก็จะผลักดันให้ทีมประสบความสำเร็จมากกว่านี้ค่ะ
สาธุพี่ขวดก็จะเป็นหนึ่งนะครับ เป็นให้บอสเหมือนกัน